กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะกลับมาเกม Samurai Master นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม กาชาปองหรือเหล็กวิญญาณนะครับ ผมจะสุ่มประมาณน่าจะได้ประมาณสามสิบกว่าครั้งมั้ง เพราะว่าตอนนี้ต่อให้เก็บครบสองร้อยห้าสิบแล้วมาสุ่มผมก็จะยังไม่สามารถเลื่อนขั้นได้นะครับ เพราะว่าอัพขั้นต่อไปจากสีส้มขึ้นสีแดงเนี่ยมันใช้ตัว อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะนะครับ มันใช้อยู่ประมาณแปดสิบแล้วอันนึงก็ตกอยู่ประมาณแค่สิบ อี เอ็กซ์ พี เองนะครับเดี๋ยวผมจะลองอัพให้ดู เนี่ยเห็นไหมต่อให้เป็นสามช่องพรสวรรค์ก็สิบ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกัน อันนี้สามช่องพรสวรรค์นะครับปืนเจน ส่วนตัวดาบมันก็แค่สิบ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันเนี่ย ถ้าคิดดูหนึ่งอันได้แค่สิบ อี เอ็กซ์ พี มาใช้ทั้งหมด แปดพัน ก็ลองเอาไปบวกลบคูณหารกันเอานะจ๊ะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณเจ็ดเอ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก้อน น่าจะสุ่มได้สามสิบกว่าๆครั้งแรกไปก่อนเลยเปิดหัว อื้อหือ มันจะเขียนว่ารับอาวุธวิเศษเนี่ยหนึ่งช่องพรสวรรค์ผมต้องให้ได้เป็นสี่ช่องพรสวรรค์นะครับ ถือมันจะดีมากเลย วันนี้พี่มากับดวงไอ้น้อง พี่มากับดวง พี่บอกแล้วพี่มากับดวงสองช่องมา สองช่องมาเป็นไงเราสาม สามขึ้นสามขึ้นสองยังอยู่สองยังคงอยู่ หนึ่งมาวันหนึ่งมา โอ้โห พี่มากระดวงมันต้องได้มั่งแล้วสี่ช่องเนี่ยมันห่างหายไปนานแล้วนะ ขอแบบลั่นๆสักคลิปหนึ่งเถอะอือหือ โอ้โหไม่ออกว่ะ เดี๋ยวจะกดอีกประมาณสามครั้งเราจะหยุดพักแป๊บนึง โหไม่ออกว่ะ เอาเรื่องว่ะ มันเอาเรื่องว่าสามช่องออกแต่ไม่ต้องการนะครับสามช่องออกตะเลิดขึ้นหนึ่งสี่สี่โอ้สองช่องลดลงเราเบาก่อนเลย เหลือเก้าสิบห้าก้อน เก้าสิบห้าก้อน โอ้โหพักพักแป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่ง ขอลงดันเข้าเมืองก่อน ออกยากจริงๆนะสี่ช่องพรสวรรค์นะแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ได้ง่ายๆเติมเงินสะสม คุณได้แน่นอน โอ้ตกมาอยู่บัตรเลเลยนะ ใส่ขึ้นโชกุนซะหน่อย เดี๋ยวรอขึ้นโชกุนเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อ ตอนนี้ก็พลังก็ใกล้จะสามร้อยล้านแล้วตอนนี้ก็สองร้อยเก้าสิบสี่แล้ว อีกแค่หกล้านอีกแค่อึดใจเดียว แต่เลเวลตอนนี้ผมน้อยมากอะเลเวลหนึ่งร้อยแปดเอง คนอื่นนี่ไปร้อยสิบขึ้นนะถ้าร้อยสิบอะ มันจะบวกพลังแบบว่า เยอะพอสมควรเพราะว่ามันจะได้อัพเลื่อนขั้นตัวขุนพล ได้อัพสนับสนุนและอัพสนับสนุนน่าจะบวกพลังเยอะพอสมควรเลยนะครับ ขึ้นถึงโชกุนยังวะเนี่ย จะไปสุ่มต่อ ยังอยู่บัตรเลอยู่เลย โอ้ยนี่เก้าสิบห้าพลังมากกว่า นั่นไงเรียบร้อย แพ้ไปดิ แพ้ก็ซื้อสิทธิ์ไปดิ มีทองเหลือน้อง มีสามหมื่นสี่อะครับน้องๆ มีกล่องอีกเยอะกล่องทองพี่ดองไว้อยู่อีหนู ทำไมไม่ขึ้นโชกุนสักทีวะ อันดับสามแล้ว อันดับสามแล้ว อันดับสอง สิทธิ์จะหมดแล้วเนี่ย เหลืออีก ห้าครั้ง โห ตำนานวะ ตำนานก็ล่วงไปดิ อื้อหือ น่าจะขึ้นโชกุนแล้วเนี่ย ขึ้นยัง ขึ้นยัง โอเค ขึ้นระดับโชกุนละ เดี๋ยวรับกล่องก่อน เปิดหัวขึ้นโชกุนไปก่อน เปิดหัวขึ้นโชกุน อ้าว ยังไม่ครบสิบห้าครั้ง เปิดหัวขึ้นโชกุนไปก่อน กดทีเผลอ กดที่เผลอออก ออฟสี่ ออฟสี่ ไป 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 สอง สองแล้วสองขึ้นสาม โอ้โห ล่วงมาหนึ่งว่ะ พักแป๊บหนึ่ง พักแป๊บหนึ่ง กดทีเผลอ กดออกอย่างรวดเร็ว กดให้ค้างไปเลย กดให้ค้างไปเลย กดให้มันค้างไปเลย สอง มาวะ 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 เหลืออีกห้าสิบก้อน สี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบ สามขึ้น ต้องออกแล้ว กดรัวๆ กดรัวๆ กดให้มันค้างไว้เลย จะกดได้จนกว่ามันจะหมดอะ โอ้โห ไม่ออกแน่เลยวะ อันสุดท้าย โอ้โห เพื่อนๆ เอ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก้อน ไปไวมากเลยเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เนี่ย ไปโคตรไว ได้สามช่องพรสวรรค์มาหนึ่งอัน ปืนเจนอันนี้ผมมีแล้ว ไม่เกี่ยว ได้ตัว คล้อนมาแต่สามช่องพรสวรรค์เนี่ย ถ้าเราเอาไปขาย มันจะได้ตัว ค่อนข้างแพง หรือหนึ่งช่องพรสวรรค์เนี่ยมันได้แค่ ตัวเหล็กวิญญาณแค่แค่อันเดียว แต่ถ้าสามช่องเนี่ยมันได้ทั้งสิบอันเลยนะ นี่เราได้สามช่องมาสองอันนี่หว่า จะขายไหม สิบอัน อันนี้สุ่มได้สอง สี่ หก เรายังสุ่มได้หกครั้งเลยนะ ถ้าเราขายอ่ะ เอาดี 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 ค่อยๆว่ะ ค่อยๆ อื้อหือ เหลืออีกสี่ครั้ง โอ้โห หนึ่ง หนึ่งออกมารัวๆเลย โอ้โห สอง เฮ้ย สาม สี่ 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 โอ้โห หนึ่ง ขาย ขายสามอีก ไหนว่าสามอ่ะ นี่ ขายแม่งไปอีก ได้มาอีกสองครั้ง ใครจะว่าไง ไม่รู้ บอกเปลืองเปิง ไม่รู้ โอ้โห จบฟาว game over game over แล้วครับน้องๆ หมดโตดแล้วครับ สรุปผมไม่ได้สี่ช่องพรสวรรค์ แม่งออกยากออกเย็นจริงๆ แล้วดูนะ ในกิจกรรมถ้าเติมเงินสะสมนี่เท่าไหร่วะ สี่หมื่นทองอ่ะ อ๋อ อันนี้หายไปละ กิจที่แล้วมันจะเขียนบอกไว้อยู่อ่ะ โอ้โห ร้านค้าลดราคาก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เซ็งว่ะ แม่งไม่ออก ขนาดขายด้วยนะ ขายสี่ช่อง ขายสามช่องไปนะ เพื่อจะได้แบบมีโอกาสในการสุ่มเพิ่มอ่ะ มันก็ไม่ออก ออกยากออกเย็นจริงๆ ไม่รู้มันจะออกยากไปถึงไหน หมอจะไม่ไหวกับเจ้าแล้วนะ หมอบอกปวดหัวกับเจ้าแล้วนะ กว่าจะเก็บได้ แล้วก็ออกแม่งโคตรยากเลย อือหือ อยู่บ้านแม่งหลังสุดท้ายเนี่ย ลงดันเข้าเมืองต่อดีกว่า น่าจะเหลืออีกสามครั้ง โอเค พักสมองกันสักครู่ เออ เดี๋ยวเราไปรีนั้นต่อดีกว่า ร้านเทพขุนพล ให้ร้านปลุกร้านค้าปลุกพลัง หาตัวบันทึกองค์เมียว โอ้โหนี่เก้าสิบห้า จำได้ แพ้ ซื้อสิทธิ์มาพี่มีทองอยู่ไอ้น้อง โอเค นี่เลย ผมต้องการบันทึกองค์เมียว เพื่อเอามาอัพปลุกพลังเคนชิน บันทึกองค์เมียวหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ผมจะไม่ขอประกอบ ผมจะรีหาชิ้นส่วนที่มันแบบว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับน้องๆ อ๋อหอ มึงอย่าเกลือนี้อีกนะ รีผมจะรีได้ประมาณหนึ่งร้อยครั้งนะครับ เผื่อผู้เล่นใหม่ไม่รู้ สิทธิ วี พี ไอ้น้อง ไอ้น้อง บันทึกองค์เมียว เมื่อวานก็ไม่ออก วันนี้มึงต้องมาแล้ว มึงจะเกลือทั้งสองอันไม่ได้ เหล็กวิญญาณเกลือแล้ว มึงอย่ามาเกลือร้านปลุกพลังอีก จะให้ซื้อชิ้นส่วนแล้วถ้าซื้อชิ้นส่วนไปแล้วอยู่ดีๆเรารีหาชิ้นส่วนไปเนี่ย แล้วมันอึกอักออกมาแบบเป็นอุปกรณ์แดงแบบสมบูรณ์แล้วอะ ถ้าเราเอาชิ้นส่วนไปขายอะ เฮ้ย ไม่ใช่ เราจะขาดทุนนะครับ อุปกรณ์แดงออกอยู่แต่ไม่ใช่ มันเป็นบันทึกองค์เมียว บันทึกองค์เมียว มึงรู้จักบันทึกองค์เมียวปะเนี่ยเฮ้ย มึงเคยเห็นไหมเนี่ย จี เอ็ม ฮะ รีวันละหนึ่งร้อยครั้ง สองวันนี่สองร้อย มึงจะไม่ออกเลยเหรอ สิทธิ วี ไอ พี นี่ไม่ช่วยอะไรเลยใช่ไหม กระดวงเนี่ยฮะ อันนี้ไม่ใช่ตุ๊กตามีแล้วดารุมะเนี่ย มึงจะใจดำเกินไปแล้ว มันจะใจดำเกินไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเจอกูใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีใหม่ รีแม่งหนึ่งร้อยครั้งพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ครบสามร้อยแล้วผมไม่กดประกอบ ประกอบเราซื้อเนี่ยไอตัว อุปกรณ์สีส้มเนี่ยอันหนึ่งเก้าสองพันแปดใช่ไหม ถ้าเราจะขายเห็นไหมได้แค่พันสองขาดทุนเท่าไหร่ สมมุติเราซื้อไล่ชิ้นส่วน อัพชิ้นส่วนอยู่กำลังไล่เก็บเพื่อจะไปประกอบ เป็นอุปกรณ์แดง และมันเสือกทะลึ่งออกอุปกรณ์แดงตอนเรารีหาชิ้นส่วน เพื่อนๆทำไง วิญญาณเทพไม่พอเราเตรียมไว้แค่ซื้ออุปกรณ์ ที่ในการไปประกอบ เอาไปขายขายขาดทุน เนี่ยขาดทุนขาดทุนเห็นเลยเนี่ยตุ๊กตาสีแดง ขายได้แค่ สี่พันเก้าร้อย ซื้ออะไร ซื้อ เก้าพันแปดร้อย แม่งโคตรแพง แม่งเอ้ยเซ็ง รีแม่งสิบครั้งอ่ะ เออดิมยังออก อันนี้ไม่เอา มึงจะสุดสุดสุดจริงๆสุดในรุ่นจริงๆอือหือ โอ้ ถึงกับพูดไม่ออกเลยใช่ไหมเนี่ยเกลือแม่งทั้งสองอัน แต้มโชคดีเจ็ดร้อยสิบแหละใกล้ครบหนึ่งร้อยละเดี๋ยวครบหนึ่งร้อยเดี๋ยวผมจะมา แลกตัวขุนพลให้ดู อือหือ ปวดใจจริงเอ้ย ไปดีกว่าวันนี้ก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าผมพูดแล้วผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ ไปละเกลือสวัสดีครับ